หม่ำ จ๊กมกยอมพูดแล้วเรื่องมีเมียน้อยที่เชียงรายหลังโดนนิกกี้ถามตรงๆ รายการแชร์โลมานิกกี้ ณฉัตรได้เชิญหม่ำ จ๊กมกมานั่งรถเปิดใจเรื่องราวต่างๆในชีวิตรวมทั้งไขข้อสงสัยเรื่องเคยมีเมียน้อยที่เชียงรายเป็นเรื่องจริงไหมโดยแชร์โลมา EP 83 ทางช่อง YouTube นิกกี้ ณฉัตรได้มีแขกรับเชิญเป็นหม่ำ จ๊กมกกับหัวข้อคลิปที่ชื่อว่าถามตรงๆพี่เคยมีเมียน้อยที่เชียงรายไหมตลกเบอร์ใหญ่เบอร์หนึ่งหม่ำ จ๊กมกเชียงรายจริงหรือล้อเล่นซึ่งหม่ำ จ๊กมกยอมพูดแล้วเรื่องเมียน้อยที่เชียงรายหลังโดนนิกกี้ถามตรงๆโดยหม่ำ จ๊กมกเปิดใจหมดเปลือกว่าเรื่องมันนานมาแล้วนานมากนานจนตั้งแต่น้องมิกมันเกิดอะ27 ปีมาแล้วสมัยเป็นวัยรุ่นเลยตอนนั้นก็เพิ่งจะอายุ 20 หน่อยๆเองส่วนคนที่เอาเรื่องนี้มาอำคนแรกก็คือโหน่งกับเท่งสองคนนี้มันมีความลับไม่ได้เก็บความลับไม่ได้พาให้มาเห็นตัวตนหน่อยไม่ได้มันเอาละไอ้สองตัวนี้แต่พี่ไม่โกรธนะจะไปโกรธมันทำไมปากมันเป็นแบบนั้นสองคนนั้นพูดไปก็เหมือนนินทาพี่ไม่เคยพูดเลยนะเรื่องของโหน่งสักวันจะเปิดเผยให้มันหมดเลยเปิดเผยเลยเปิดมาทั้งคู่เลยไม่มีใครเปิดก่อนเพราะจะเปิดพร้อมกันเลยให้มันตายคู่เลยมันต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอโทษส่วนเวลาแฟนคลับมาแซวเชียงรายเชียงรายหม่ำ จ๊กมกก็ตอบว่าพี่ไม่โกรธนะเพราะเขาชอบเราเขาอยากเล่นเขาอยากคุยกับเราขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ